สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาช่องปากดรฟิลิป
Welcome to Tokyo International Airport.
Listen, th- this isn't Radiator Springs.
These Americans are clearly master spies.
Oh, you've got to be joking.
Go, McQueen! ten four, Mater. I'm on approach. Roger that. There he is.
He's getting away! Hang on.
คุณผู้ชมครับที่อยู่ในมือโสเนี่ยนะฮะก็เป็น เออของสะสมอีกหนึ่งชิ้นจากภาพยนตร์เรื่อง Cars นะครับซึ่งเป็นแอนิเมชันชื่อดังจากค่ายพิกซ่านะครับ แหมดูจนเพลินเลยนะฮะ เอ้าลืมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee Model ด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยนะฮะ Coffee Model นะครับอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวของร้านกาแฟดีๆและที่สำคัญครับเกริ่นไปแล้วกับภาพยนตร์เรื่อง Cars นั่นเองนะฮะของสะสมมีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถ โมเดลต่างๆนะครับที่อยู่ตรงหน้าส่วนนี้นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงของสะสมของน้องสาวคนสวยคนนี้ด้วยใช่ไหมฮะ ไม่ใช่เอ้าเป็นหุ่นมิน่าไม่พูดโอเคครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะฮะสนจะพาคุณผู้ชมครับไปดู เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนละกันที่เป็นนักสะสมตัวยงของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Cars ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
Never stop, never give it up. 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 Give it up. Feels so good to be together. Spending some time.
เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้โสก็พาคุณผู้ชมนะฮะมาถึงที่บ้านพี่เอแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าพี่เอจะไม่อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโสจะถือวิสาสะ <laughs> ดูของรักของห่วงของพี่เอเลยละกันนะครับก็คือโมเดลรถจากภาพยนตร์เรื่อง Cars นะครับ เต็มไปหมดเลยครับ
Tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Yes, I've been black, but when
โอ้โหคุณผู้ชมครับไม่อยากเชื่อเลยนะฮะว่าพี่เอเนี่ยจะสะสม โมเดลรถจากภาพยนตร์เรื่อง Cars เนี่ยนะฮะเยอะขนาดนี้ นะครับ เห็นพี่เอตอนแรกกระซิบบอกว่า ยังมีเยอะกว่านี้อีกเลยนะ ไปดูกันดีกว่าครับ
I'm a knight in shining armchair. I'm a guy who's got it made.
Keep your trouble now, I just don't care. I having champagne and lemon.
คุณผู้ชมครับนอกจากจะมีโมเดลรถต่างๆมากมายเลยนะฮะมีทั้งเครื่องบินแล้วก็ หลายอย่างที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Cars นะครับยังมีนี่ครับ เก้าอี้ไม่ใช่นี่ครับผมเสื้อ จากภาพยนตร์เรื่อง Cars นะฮะซึ่งพี่เอกก็เอามาทำเป็น หมอนรองเวลานั่งทำงานนะครับอย่างนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับเรา ได้เห็นแล้วนะฮะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับโมเดลของสะสมไม่ว่าจะเป็นของใช้หรือว่าของเล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับอายุเป็นเพียงตัวเลขครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนอายุเท่าไหร่ก็สามารถสะสมได้มันแสดงให้เราเห็นถึงความละเอียดอ่อนนะฮะภายในจิตใจครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนอย่างไรเป็นคนมีระเบียบวินัยมากน้อยแค่ไหนและเป็นคนมีความรักในสิ่งรอบข้างของคุณมากน้อยขนาดไหนครับ
I'm immune to any hardship. I can
อ่ากลับมาพอดีอ้าวโส
อ้าวสวัสดีครับพี่เอกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแหมมาทำอะไรเนี่ย
ก็
มีโอกาสบุก
ถึงวิสาสะ
อะไรนะ คลังสมบัติแล้วเหรอพี่
ดูเรียบร้อยนะครับจับต้องเรียบร้อยนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
ครับโอ้โหอลังการจริงๆครับ อย่างที่ พี่เอ๋แนะนำมาเนี่ยโสตอนแรกโสก็เอ๊ะมันจะมีสักกี่คัน
เกริ่นไว้
<laughs> ก็นึกว่าจะมีอาเต็มที่ก็ ยี่สิบสามสิบคัน
ลืมสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อ่า ครับสวัสดีพี่เอ๋ครั้งนึงครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมนึกว่าจะมีสักประมาณยี่สิบสามสิบคันโอ้โหนี่มาแบบว่าเป็นกำแพงเลยพี่เอ๋
อ๋อเหรอครับ แล้วนี่นี่นี่ยังน้อยนะ
ครับ
เพราะยังมีอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่อีกห้องหนึ่ง
อ๋อยังมีอีกห้องนึงอีก
ครับยังมีห้องครับ
โอ้แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นไหมครับ
มีครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นหมดเลย
โอ้โห
ก็ไหนๆมาแล้วนี่ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าอย่างที่เราคุยค้างไว้ในตอนที่แล้วว่าเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรหัวจิตหัวใจของคนที่ชอบ
ครับครับ อืม
คอสะสม
ครับ
รักของรักของหวง
ครับ
ก็เลยน่าจะมีโอกาสได้ให้ท่านผู้ชมอ่ะได้มา
ครับ
อะไรนะดูบ้าง
ได้มาดู
อ่าแบ่งปันกันหน่อยใช่ไหม
แบ่งปันกันหน่อย ครับอืมทีนี้ส่งขอถามพี่เอ๋หน่อยครับ
อืม ครับ
มันเยอะสักขนาดนี้เนี่ยพี่เอ๋ใช้เวลาสะสมเนี่ยกี่ปีแล้วก็เริ่มยังไง
นานไหมใช่ไหม โอเคเอ่อต้องเล่าให้โสฟังก่อนว่าจริงๆพี่เนี่ยได้นิสัยเนี้ยมาจากคุณพ่อ
ครับ อื
คือจริงๆคุณพ่อพี่ไม่ได้เป็นคนที่ชอบสะสมอะไรหรอก
ม ครับ
แต่ก็ก็มีเหมือนกันสะสมพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราก็เด็กนะเราก็แบบยังชอบพวกอะไรของพวกนี้อยู่แต่พี่เป็นคนชอบศิลปะด้วย
อื ม ครับครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นการการได้รับนิสัยถูกปลูกฝังมาเนี่ยมันคือได้มาจากคุณพ่อคือคุณพ่อจะเป็นคนชอบเจ้าระเบียบ
ครับ
คือเก็บอะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื มอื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 ม
เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเหมือนจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราเป็นคนมีระเบียบเหมือนกัน ในเรื่องของการจัดเก็บของ
อืม ครับ
นะคราวนี้พอของมันมันสวยๆงามๆมันก็เลยทำให้เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันจัดยังไงจะต้องโชว์
อืม เออ
ให้มันดูแล้วแบบเออกลับมาแล้วมันอ้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นนี่คือที่มาก่อน
ครับ อืม
นะส่วนมาถึง
อืม
ตัวของสะสมเหล่านี้
ครับ
จริงๆพี่ก็ไม่ได้สะสมอย่างเดียวนะมีเยอะแยะเลยหลายหลายกลุ่มหลายประเภท
อืม ก็ไม่ได้มีแค่รถเออรถคาร์พวกนี้
แต่ ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะมีรถ die-cast ที่เราเรียกว่ารถเหล็กนะฮะท่านผู้ชม
อืม
เอ่อพี่ยังมีเอ่ออะไรที่มันเป็นของเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกอะไรอะ ขนม candy toy อะไรพวกเนี้ยซึ่งซึ่งบางอย่างเนี่ย
อ๋อ
เขาไม่เก็บกันหรอก
อืม
เพราะเพราะอายุขนาดนี้แล้วไม่ควรจะเก็บ
ครับครับอืมเมื่อกี้สุยังบอกคุณผู้ชมอยู่เลยว่าจริงๆแล้วสะสมเนี่ยไม่ได้อยู่ที่แบบเรื่องอายุตัวอายุเป็นเพียงตัวเลขอะพี่เอ๋
ครับ ไม่เลยไม่เกี่ยวเลยครับเอ่อส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ที่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
ครับ
ก็เราเรียกง่ายๆว่าเหมือนกับของเล่น
อืม
แต่เป็นของเล่นที่ดูแล้วไม่น่าเล่น ไม่น่าเอาไปเล่นคือคือถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยพอเราแกะมาได้เป็นรถคันหนึ่งปุ๊บเราก็จะ
อื ม ครับ ครับ
เข็นเล่นแล้วใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
แต่รถพวกนี้ <coughs> บางทีเราพูดกันตรงๆเลยว่า สีสันหรือการดีไซน์เขาเนี่ยกว่าเขาจะออกมาได้คันหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
พี่ว่าเขาเขามีความคิดที่ลึกล้ำมาก
ครับ
เราทำไมจะต้องให้มันแบบมีรอยขูดขีดข่วนอะไรเงี้ยแต่
อืม
ถ้าเราเก็บไว้อย่างนี้ล่ะ
อืม
แล้วถ้ามันเป็นอะไรที่มีเรื่องราวด้วยล่ะ
อื
อันนี้นะแหละที่มันน่าน่าสนใจ
ม อ่าน่า น่าสนใจ
ฮะ
ครับ
Never stop, never give it up. Never stop, never give it up. Never stop, never give it up. Give it up. Feels so good.